สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณไปชมคลองแสนแสบ คลองสวยน้ำใสที่แสนสวยของเมืองแปดริ้วกันนะคะ แสนแสบเป็นคลองยุทธศาสตร์ซึ่งสมัยรัชกาลที่ 3 มีแนวพระราชดำริให้ขุด เนื่องจากขณะนั้นสยามประเทศกำลังทำสงครามยืดเยื้อกับญวนที่เข้ายึดครองเขมร โดยขุดคลองเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกง เพื่อใช้ในการขนส่งเสบียง ยุทธปัจจัย ตลอดจนกำลังพล ให้สะดวกขึ้น โดยเริ่มขุดต่อจากคลองตันที่เชื่อมคลองหัวหมาก คลองบางกะปิ คลองมหานาค และคลองรอบกรุงอยู่แล้ว ผ่าทุ่งบางกะปิไปออกแม่น้ำบางปะกงที่บางขนาก เมืองฉะเชิงเทรา ความยาวของคลองแสนแสบประมาณ 76 กิโลเมตร ผ่านเมืองฉะเชิงเทราที่คลองบางขนาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว 26 กิโลเมตร เริ่มขุดจริง ๆ จัง ๆ ในสมัยรัชกาลที่ 4 และเสร็จสมบูรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 5 ส่วนชื่อแสนแสบจากบันทึกการเดินทางของนักสำรวจชาวอังกฤษ ชื่อนายดี.โอ.คิงได้กล่าวไว้ว่า คลองนี้ยาวถึง 55 ไมล์ เชื่อมนครกรุงเทพกับแม่น้ำบางปะกง บริเวณที่ราบชนบท คนพื้นเมืองเป็นคนเชื้อสายมาเล ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรอยู่ก็ตาม มือข้างหนึ่งจะต้องใช้ปัดยุงเสมอ จึงได้ชื่อว่าแสนแสบ ในเรื่องนี้เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2451 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทำพิธีเปิดการเดินรถไฟสายตะวันออกกรุงเทพฉะเชิงเทรา มีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรคลองแสนแสบ จึงโปรดให้จัดกระบวนเรือกลับทางคลอง ทรงบันทึกการเดินทางไว้ว่า มาแถบนี้มีที่ว่างมาก มีตัวแมลงมาก แต่ยุงน้อยกว่าบางกอก ความจริงยังไม่เคยกัด แต่เขาว่ามี ข้อกันดารของคลองนี้ เรื่องน้ำจืด มีประตูเสียน้ำนอนคลอง แต่ใช้ไม่ได้ด้วยขุ่นข้น ชาวบ้านเขาใช้น้ำบ่อ ทรงกล่าวถึงยุงของคลองแสนแสบว่า ความจริงยังไม่เคยกัด แต่เขาว่ามี วันนี้คลองแสนแสบในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นคลองสวยน้ำใส ทำให้ย้อนนึกถึงสมัยเมื่อครั้งอดีต ของขวัญกับเรียมเสียไม่ได้จริงๆค่ะ